นิพพุตสูตร ว่าด้วยพระนิพพาน ครั้งนั้น พราหมณ์ชื่อชานุโสนี เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า พราหมณ์ชานุโสนีนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง แล้วกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ พระโคดมผู้เจริญตรัสว่า พระนิพพานเป็นสภาวะที่ผู้ปฏิบัติพึงเห็นเอง พระนิพพานเป็นสภาวะที่ผู้ปฏิบัติจะพึงเห็นเองดังนี้ ข้าแต่ท่านพระโคดมผู้เจริญ โดยเหตุเพียงเท่าไรหนอแล พระนิพพานจึงชื่อว่าเป็นสภาวะที่ผู้ปฏิบัติจะพึงเห็นเอง ไม่ประกอบด้วยการ ควรเรียกมาดู ควรน้อมเข้ามาใส่ตน อันวิญญูชนพึงรู้เฉพาะตน พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่า พราหมณ์ บุคคลผู้มีราคะ ถูกราคะครอบงำ มีจิตถูกราคะยึดครองแล้ว ย่อมคิดเพื่อเบียดเบียนตนเองบ้าง ย่อมคิดเพื่อเบียดเบียนคนอื่นบ้าง ย่อมคิดเพื่อเบียดเบียนตนเอง และคนอื่นทั้งสองฝ่ายบ้าง ย่อมได้รับทุกขโทมนัสที่เป็นไปทางจิตบ้าง